ในปี 2026 ค่าย MG ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัวกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง MG Extender 2026 รถกระบะขนาดกลางที่ถูกออกแบบใหม่หมดให้มีความหรูหรา แข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้ชีวิตประจำวัน รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นเพื่อนคู่ใจในเส้นทางสมบุกสมบัน แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ที่สะท้อนถึงความภูมิฐานและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหากระบะที่ไม่ใช่แค่เพื่อบรรทุกของ แต่ยังต้องการความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียม ดีไซน์ภายนอกของ MG Extender 2026 ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกปรับให้คมชัดและดุดัน ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดทุกสภาพถนน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมพร้อมลวดลายโครเมียมที่สะท้อนความหรูหรา กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและบึกบึนกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถมีเส้นคมที่วิ่งต่อเนื่องไปจนถึงด้านท้าย ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมมีมิติและความลื่นไหล ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18-20 นิ้วเสริมความแข็งแกร่งและให้ความรู้สึกสปอร์ตอย่างลงตัว ด้านหลังของรถมาพร้อมไฟท้าย LED Signature ที่มีดีไซน์เฉพาะตัวฝาท้ายถูกออกแบบให้เปิดใช้งานได้ง่ายขึ้น และยังรองรับการบรรทุกของหนักอย่างมั่นคง บวกกับระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่เพื่อรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างมั่นใจ MG Extender 2026 ไม่เพียงแต่เป็นกระบะที่ทนทานแต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์การเดินทางทุกรูปแบบ ตั้งแต่การใช้งานเชิงพาณิชย์การเดินทางครอบครัวไปจนถึงการลุยทริปผจญภัย เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะได้พบกับการออกแบบภายในที่ยกระดับความหรูหราของกระบะขึ้นไปอีกขั้น ภายในกว้างขวางและใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังพรีเมียมปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง เพิ่มความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ในสไตล์โมเดิร์น มาพร้อมหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงเพื่อความสะดวกสบายที่เหนือระดับ ภายในยังมีหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่ช่วยสร้างบรรยากาศเย็นสบายตลอดการเดินทาง พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายให้ทุกที่นั่ง ภายในห้องโดยสารยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เช่นการตกแต่งด้วยโครเมียมและวัสดุแบบ soft touch ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับบรรยากาศโดยรวม ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย MG Extender 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงกลับ และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบช่วยถอยหลัง และระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งผ่านขณะถอย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับสมรรถนะ MG Extender 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและเครื่องยนต์เบนซินที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์ดีเซลความจุ 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังแรงม้าสูงและแรงบิดมหาศาล เหมาะสำหรับการบรรทุกและการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร ขณะที่เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่เน้นการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลที่เน้นความนุ่มนวล นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่นและทันสมัย MG Extender 2026 ยังมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD ที่เหมาะสำหรับทุกการใช้งานระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ Double Wishbone และด้านหลังแบบแหนบที่ปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแรงทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางสมบุกสมบันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในด้านราคา MG Extender 2026 คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 850,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยที่เลือก ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์หรูหราสมรรถนะที่แข็งแกร่งและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน MG Extender 2026 จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกกระบะที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี เพราะไม่เพียงแต่ให้ความแข็งแรงและทนทานในแบบที่กระบะควรมี แต่ยังเพิ่มมิติของความหรูหราและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนได้ทั้งรถสำหรับทำงาน และรถสำหรับครอบครัวในคันเดียวกัน และนี่คือเหตุผลที่หลายคนยกให้ MG Extender 2026 เป็นคู่แข่งตัวจริงของกระบะญี่ปุ่น เจ้าใหญ่ที่ครองตลาดมานาน